สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 74 นะคะ ห่างหายไปนานช่วงนี้น้องยุ่งๆหน่อยนะคะ ยุ่งกับทางงานประจำด้วยนะคะนะ EP นี้เป็น EP ที่ 74 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ @460omejc นะคะ มีตัวแอดนำหน้า 460omejc นะคะ หรือสายด่วน 0834374753 นะคะ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะพี่ๆมาเริ่มกันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ เริ่มจาก อันนี้เป็นพระเนื้อชินค่ะ พระเนื้อชินองค์ใหญ่ๆนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย หนาๆนะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้นะคะ สีเงินเงินแบบนี้เลย แล้วก็มีการ ไม่แน่ใจว่าเป็นยันมีการเขียนยันหรือเปล่านะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อ๋อ มีการเขียนยันค่ะเบาๆเลยนะคะ เห็นชัดเจนนะ ตรงนี้นะ เบาๆนะคะ เป็นการเขียนยันเบาๆมา เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อโลหะ เนื้อโลหะไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะ แบบนี้เลย เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลย 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นพระกุบ้านกลางนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคำข้าว เก่าๆผิวเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเลย เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ปิดทองมาปิดทองนะคะ แล้วก็ถักเชือกฝังตะกรุดนะคะ ทั่วทั้งองค์เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาเนื้อผงลงรักนะคะ แบบนี้เลยตามสภาพเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะจัดส่งฟรีทุกรายการองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบ วินเทจ นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดกันน้ำนะคะ กันน้ำได้เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำ กรอบวินเทจแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนว่างานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวไม่มีห่วงนะคะ เหรียญเจ้าสัว ผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์เปลือยๆนะคะ ได้มา2องค์นะคะ องค์นี้ได้มา2องค์นะ สมเด็จองค์เปลือยๆเริ่มจากสมเด็จรายการที่1นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปเป็นสมเด็จรายการที่2นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลังกระดานนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมปิดทองด้านหน้านะคะ แบบนี้เลยตัวเหรียญนะคะ ด้านหลังมีการ ปั๊มยันนะคะ แบบนี้เลย เหรียญเก่าๆเลยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือว่าเป็นกระดูกหรืออะไรนะคะ ไม่แน่ใจนะ ด้านหลังมีการจานยันนะคะ แกะพระปิดตาด้านหน้าแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อโลหะไม่ทราบว่าเป็นโลหะชนิดไหนนะคะ แบบนี้เลย เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ มีเส้นผ่าปากนะคะ มีเส้นผ่าปากแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนว่างานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 เหมือนกันนะคะ แต่องค์นี้เป็นเหรียญเปลือยๆนะคะ ไม่ได้เลี่ยมแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อสำริดนะคะ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อสำริดแบบนี้นะคะ เป็นการหล่อแบบว่าหล่อโบราณนะคะ หล่อโบราณอาจจะมีติดขี้เบ้าหรือว่าคราบอะไรติดมานะคะ นี่นะคะ ตามซอกนะคะ เห็นไหม ตามซอกนะคะ นี่ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่สุขค่ะ อันนี้เป็นเนื้อผงนะคะ เหรียญเป็นองค์นี้เป็นเนื้อผงนะคะ เนื้อผง หลวงปู่สุขเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินได้มา2องค์นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินได้มา2องค์นะคะ แบบนี้เลย เริ่มจากจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่1นะคะ เก่าๆเขียวๆห่วงหักนะคะ ห่วงหักเก่าสภาพใช้นะคะ เขียวๆแบบนี้เลย นี่นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ จอบรายการที่2เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะสึกๆหน่อยแบบนี้นะคะมันๆเลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะสีเงินเงินแบบนี้นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยม สีเงินเงินแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญค่ะเหรียญปิดทองนะคะปิดทองมาแบบนี้เลยสภาพใช้นะคะมันมีการปั๊มยันด้านหลังนะคะ สภาพใช้มันแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเม็ดขนุนเนื้อดินค่ะเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักปิดทองนะคะแบบนี้เลย นี่นะคะเม็ดขนุนนะคะ เนื้อดินลงรักปิดทองแบบนี้เลย300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะไม่ทราบปีแล้วก็ไม่ทราบที่นะคะ แบบนี้นะคะเก่าๆสภาพใช้300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะอันนี้ไม่ทราบเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อทบหรือเปล่านะคะแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรสภาพแบบนี้เลยนะคะเก่าๆนี่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณแบบนี้นะ เนื้อดำๆเขียวๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังติดรอยนิ้วมือนะคะติดรอยนิ้วมือนะ แบบนี้นะคะ เห็นชัดเจนอยู่นะคะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ ปิดทองลงรักปิดทองนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนี่นะคะลักล่อนๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเซตนี้นะอันนี้รายการเซตแล้วนะคะเซตนี้องค์ละ500 บาทนะคะเซตนี้องค์ละ500 บาทเริ่มจากนะคะนางพญาปิดทองแบบนี้เลยนะคะเก่าๆมันๆเลย นี่นะคะ500 บาทนะคะ รายการที่2นะคะพระนางพญารายการที่2เป็นแบบนี้นะคะเม็ดแรกขึ้นเห็นชัดเจนพระแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะพระเนื้อผง เก่าๆเลยนะคะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น พระปิดตานะคะพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์ดำๆแบบนี้เลยนะคะสีลุงๆแบบนี้นะเห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ แบบนี้นะ มีการหล่อติดขี้เบ้าแบบนี้มานะคะ เป็นการหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ500 บาทค่ะ500 บาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวด เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้500 บาทนะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ500 บาท เนี่ยนะคะ เซตนี้องค์ละ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เซตนี้องค์ละ700 บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ700 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก พระเนื้อดินนะคะ พระเนื้อดินแบบนี้เลย เก่าๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยสวยๆนะคะ เป็นการกด ทางลายนิ้วมือเลยนะคะ นี่นะด้านหลัง เก่าๆเลยนะคะ700 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคำข้าวค่ะ ได้มา2 องค์นะ พระคำข้าวได้มา2 องค์ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ องค์ละ700 บาทนะคะ องค์ละ700 บาท นี่นะคะ พระคำข้าว อันนี้องค์ที่1นะคะ องค์ที่1อันนี้องค์ที่2นะคะ องค์ที่2องค์ละ700 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จได้มา2องค์นะสวยๆเลย เริ่มจากองค์ที่1นะคะ เก่าๆ แล้วก็ลาดำขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะสวยๆสบายตาแบบนี้เลย700 บาทนะคะ700 บาท รายการต่อไปสมเด็จรายการที่2นะคะ เป็นพิมพ์นี้ ผิวสวยมากนะคะ แตกใยแตกลายเหมือนลายหินอ่อนเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆหนึบๆเลยนะ700 บาทนะคะ700 บาท นี่นะคะ เซตนี้องค์ละ700 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ มีอยู่องค์เดียวเลยเป็นเลี่ยมเงินนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน องค์นี้ 1,500 บาทนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน เป็นพระปกจ้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เนื้อเหรียญออกสีเงินเงินนะคะ เนื้อเหรียญออกสีเงินเงินด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีการจานยันนะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลังมีการจานยัน เป็นเลี่ยมเงินนะคะ เลี่ยมเงินหนาประกันเงินนะคะ ประกันเงิน เป็นเลี่ยมเงินหนาแบบนี้เลยนะคะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท นี่นะคะ เนี่ยนะคะ 1,500 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ส่งกำลังใจมาในช่วงที่ว่ามีปัญหานะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดราคาถูกจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ